ตอนนี้นะคะเป็นการนะคะ ติด cover glass
แสดงว่ามันใหญ่มาก
เราจะถ่ายทำทุก เวลาค่ะ ใช้สมาธิมากๆ
มันมีฟองอากาศนิดนึงอะ
ต้องจับดูสิจับ
มีฟองอากาศนิดนึงอะเป็นไรบ้าง
เอาไหม อยู่ไหนแล้ว อีกหลุมนึงกี่แผ่น
นึกว่า
มันมีฟองอากาศอะแก
เดินลงมาละ มันไม่มี
ทำไงดีวะมันมีฟองอากาศอะ
หืม
มันมีฟองอากาศนิดนึงอะ
ดึงขึ้นติดไหม
มีฟองอากาศ
แค่ไม่
ดูที่เข้ามา
กิน
ติดไหมได้ไหม
เราให้โควต้าคนอีกสองแผ่น
ถ้าดึงขึ้นฟองอากาศมันจะออก
มาเยอะ
จะใหญ่กว่าเดิมนะ
ให้กันเองเนาะ
อันนี้คือเรื่องปฏิบัติงานของเรา
อ้าวชี้เราอยู่ไหนวะ เราอยู่ข้างนอก
แผ่นนี้
ไม่ต้องมานั่งกะแล้วว่ามันจะมุมไหน ขี้เหร่ มันต้องเป็นมุมมันเอง เยอะแยะ
เยอะมากเลย
เป็นยังไงบ้างครับ
หายไปละฟองอากาศ
ไล่เอาไล่ไล่มันเอา
สวยแต่เน่าหลายอันนะ
มาแล้วมาแล้ว
แต่จะมีเยอะนะเดี๋ยว
ใช้วิชาการปาดเล็บเวลาทาเล็บ
อันนั้น
ว้าว
อันนั้นเป็นดี
เนี่ย
อันเนี้ย
ค่ะเราเอาไปส่องใต้กล้องดูนะคะ สภาพจะเป็นยังไง
เปล่า เขาก็หยดอย่างเงี้ย
เป็นยังไงเห็น
เห็นปะ
ประสบความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนค่ะ
เขาก็ถึงเคยทำมาก็ไม่เก่งหรอก
ดูก่อนนะคะ ดูก่อนเลยค่ะ
ดูเลยค่ะ
ว้าว แต่ก็มีฟองอากาศอยู่
แต่มีฟองอากาศอยู่
ผมจะเห็นไหม นี่นะคะ
ที่ใส่นี่น้อยไปอ่ะ
เก็บปาล์มมาอยู่ไหนวะ
รู้สึก
ข้างนู้นมันจะแห้งไหม
มันถ่ายยาก
คือเพราะว่า ถ่ายไม่เจอเลย
เดี๋ยวถ่ายเจออยู่ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพกันนะคะ
มันสวย